รายการ New World โดยทนงขันทองและวัชราจรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนงขันทองและคุณวัชราจรุนสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 MHz Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นอันว่าดีล วิกฤตหนี้นะครับที่มีการเจรจาพูดคุยกันระหว่างเจ้าหนี้ EU นะครับที่คุยกันทั้งคืนเป็นเวลามาราธอนนะ 17 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากินเวลาถึงเช้าวันจันทร์เนี่ยก็เป็นอันว่า ผ่าน ทะลุปลุกโปร่งไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างเจ้าหนี้ยุโรปและประเทศกรีซถึงแม้ว่า
ค่ะ
ทางนายกรัฐมนตรีของกรีซนะครับนายอเล็กซิส ซีพรัสจะต้องสะบักสะบอมเป็นอันมาก ถึงขนาดถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับถึงขนาดซมซานคลานเข้าหาเจ้าหนี้ยอมคุกเข่านะครับ
ค่ะ
เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เงินกู้ใหม่มาเพราะเกรงกลัวว่าจะไม่สามารถเปิดแบงก์ของกรีซได้ซึ่งปิดมาละ ดำเนินการปิดการดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากที่กรีซเนี่ยประกาศผิดชำระหนี้เบี้ยวหนี้มาไม่สามารถที่จะเปิดได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับเงินกู้สภาพคล่อง รอบใหม่มาจากทาง ECB รวมทั้งแพ็กเกจนะครับ ซึ่งดูไปแล้วเนี่ยใหญ่มหึมาเหมือนกันนะคุณวัชรา
ค่ะ
83,000 ล้าน
6,000 ค่ะ 86,000 ล้าน
86,000 ล้านยูโรนะครับซึ่งจะครอบคลุมระยะเวลาที่กรีซเนี่ยอยู่ในโปรแกรม5
ยูโรค่ะ
ปีนะครับแต่ มันมีเงื่อนไขนะครับไม่มีใครให้เงิน
ค่ะ
กู้มาฟรีๆนะครับมีเงื่อนไขว่ากรีซจำต้องนะครับดำเนินมาตรการรัดเข็มขัดต่างๆขึ้นแวต 23% ต้องตัดลดงบประมาณแต่ที่เงื่อนไขที่โหดสุดๆนะครับคุณวัชรา
ค่ะ
คือเงื่อนไขของทางเยอรมันเสนอ ให้กรีซเนี่ยโอน ทรัพย์สินสมบัติของชาติไม่รู้อะไรนะฮะอะไรก็ได้เอามา ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 50,000 ล้าน ยูโร เอาไปใส่ในบริษัท ที่อยู่นอกประเทศและอยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาลของกรีซ เพื่อว่าจะ ค่อยๆทยอยขายทรัพย์สินของบริษัทนี้ออกไปเพื่อจะเอาเงินนี้มาจ่ายเจ้าหนี้พูดง่ายว่าเจ้าหนี้เนี่ยไม่เชื่อ ใจกรีซแล้วว่าจะจ่ายหนี้ได้นะครับก็เลยต้องใช้วิธีการนี้และที่น่าแปลกใจคือนายอเล็กซิส ซีปรัส ยอมนะครับยอมตามเจ้าหนี้แม้ว่าจะมีประชามติออกมาแล้วว่าไม่ให้ไปยอมแต่ นายอเล็กซิส ซีปรัสเนี่ยกลับไปยอมซึ่งก็เป็นที่ แหมผิดคาดมากๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีครม.คนหนึ่งนะครับรัฐมนตรีคนหนึ่งของกรีซเนี่ยรู้สึกจะว่าจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานออกมาบอกว่า ดีลนี้ไม่น่าที่จะ work นะเพราะว่านายอเล็กซิส ซีปรัสต้องกลับไปปรึกษาหารือกับ พรรคพวกพรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งต้องได้รับแรงสนับสนุนจากรัฐสภากรีซด้วยว่าต้องผ่านมาตรการอะไรต่างๆทั้งหลายแพ็กเกจทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะแลกกับเงินกู้นะครับและใช่ว่าประชาชนชาวกรีกเนี่ยจะยอม สิ่งที่นายอเล็กซิส ซีปรัสเนี่ยไปตกลงกับเจ้าหนี้ได้อย่างง่ายๆเพราะว่าฝืน ประชามตินะครับที่บอกว่าไม่เอามาตรการรัดเข็มขัดหรือว่าไม่เอาสิ่งที่เจ้าหนี้เนี่ยบีบรัด กรีซเนี่ยมากจนเกินไป
ค่ะเรียกว่าเป็นนาทีสุดท้ายกันจริงๆเลยก่อนที่กรีซเนี่ย จะเข้าสู่ ประเทศที่ล้มละลายอย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ระบบธนาคารของกรีซเนี่ยจะต้องเปิดดำเนินการซึ่งแน่นอนว่าไม่สามารถเปิดดำเนินการได้เพราะว่าไม่มีเงินเหลืออยู่ในระบบธนาคารของกรีซเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ก็เป็นอันที่ชัดเจนนะว่า ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลกรีซเองเนี่ยไม่มี ทางเลือกอื่นเลยที่ จะตอบปฏิเสธนอกจากตอบรับอย่างเดียวแต่ว่าอย่างที่คุณทนงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่จบง่ายๆเพราะว่าเม็ดเงินที่ให้มาเนี่ย 86,000 ล้านยูโรเนี่ยครอบคลุม5ปีก็คือว่าให้เวลากรีซเนี่ยออกไปอีกหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้นะคะว่ารัฐบาลกรีซเนี่ยเสนอขอแผนเงินกู้ฉุกเฉินเนี่ย 53,500 ล้านภายในกำหนดระยะเวลา3ปีเท่านั้นเองแต่ว่าอันนี้ให้ถึง5ปีแล้วก็เป็นการพึ่งพิง เงินสนับสนุนเนี่ย ฉุกเฉินเนี่ยจากทาง ECB ก็คือกู้จากระบบที่เขาเรียกว่า ESM นะคะซึ่งทางธนาคารกลาง ของยุโรปเนี่ยเป็นผู้ดูแลโดยตรง นะคะในวงเงินหนึ่ง กับรู้สึกว่าจะมีส่วนของกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกอย่างน้อยๆเนี่ยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่า IMF อาจจะให้กู้ถึง 16,000 ล้านยูโร ในส่วนเงินกู้จำนวนนี้ด้วยนะคะทีนี้เม็ดเงินของเงินกองทุนเงินกู้จำนวนนี้เนี่ยที่ขยายออกไปมากเนี่ยเนื่องจากว่าระบบธนาคารของกรีซเนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแล้วก็จะต้องเร่งเพิ่มทุนขนาดใหญ่เลยโดยรวมเอาเงินที่จะต้องเพิ่มทุนในระบบธนาคารของกรีซเนี่ยประมาณระหว่าง 10,000 จนถึง 25,000 ล้านยูโรเข้ามาด้วยนะคะ
จำนวนเม็ดเงินนี้อยู่ในแพ็กเกจ 86,000 ล้านหรือเปล่า
ค่ะด้วยค่ะอยู่ในแพ็กเกจตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือเฉพาะหน้าก็คือว่ากู้วิกฤตของระบบธนาคารกรีซเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าไม่กอบกู้อันนี้เนี่ยเปิดดำเนินการออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งคือถ้าไม่กลัวว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยจะเกิดจลาจลหรือเปล่าหรือว่าถ้าไม่เปิดเลยเนี่ยบรรดา
ครับ
ธนาคารที่มีลูกหนี้ เจ้าหนี้เนี่ยที่ คาบเกี่ยวหมายถึงว่ามีส่วนที่ไขว้กันหรือโยงใยกันนะอาจจะมีปัญหากันวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้อง save ระบบธนาคารไว้ก่อน
ครับคือสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะครับมีอยู่หลายประการนะครับรู้สึกว่ามันจะเรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนมากนะครับคือนายอเล็กซิส ซีพลัสเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายนะ
ค่ะ
ซิริซ่านี่ขึ้นมานะครับโดยฐานคะแนนเสียงของประชาชนที่ไม่ต้องการให้กรีซเนี่ยยอมรัดเข็มขัดหรือว่ายอมเงื่อนไขสุดโหดของเจ้าหนี้ นะฮะเขาต่อสู้เรื่องนี้มาตลอด5เดือนกว่าแต่ตอนจบมาเนี่ยนะครับที่มีดีลเนี้ยผ่านมาวันนี้เนี่ยฮะ ปรากฏว่านายอเล็กซิส ซีพลัสเนี่ยยอมเจ้าหนี้ทุกอย่างเลยคุณวัชรา
ค่ะ
ตรงกันข้าม นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนเก่าของเขาที่เขาปลดออกไปนะครับนายยานิสเนี่ยวารูฟากิสเนี่ยไม่ยอมเจ้าหนี้นะครับเขาบอกว่า จะไม่ยอมเซ็นนะครับดีลกับเจ้าหนี้ถ้าหากว่าไม่มีการลดหนี้ให้ซึ่ง
ค่ะ
<coughs> ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็มีการศึกษาแล้ว ว่าควรจะลดหนี้ให้ทางสหรัฐอเมริกาก็บอกแล้วว่าเจ้าหนี้ควรจะลดหนี้ให้อย่างน้อย 30% ซึ่งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยกรีซต้องได้รับการลดหนี้อย่างน้อยนะครับ 50-60% เนี่ยถึงจะอยู่ได้นะครับถึงจะพูดง่ายมาเดินหน้าหรือว่ามีโอกาสที่จะฟื้นได้แต่ทำไมอเล็กซิส ซิปรัสไม่ยอมต่อสู้ในเรื่องนี้ นาย ยานิส วารูฟากิสเนี่ยยังได้เขียนบทความลงใน The Guardian นะครับหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเนี่ยชี้ 2-3 ประเด็นใหญ่ๆที่สำคัญที่ทำให้เราได้รับทราบนะครับประเด็นแรกนะครับเขาบอกว่าทาง เจ้าหนี้เนี่ยที่ทำเงื่อนไขสุดโหดกับกรีซเนี่ยทั้งนี้เพื่อต้องการที่จะ save แบงก์ฝรั่งเศสกับแบงก์ของเยอรมัน ที่ปล่อยกู้ให้กรีซและอาจจะไม่ได้เงินคืนเนื่องจากว่ากรีซมีวิกฤตหนี้เพราะฉะนั้นเองต้องดำเนินมาตรการ เข้มกับกรีซให้กรีซ กู้เงินเพื่อจะเอาเงินนั้นมาจ่าย เจ้าหนี้นั้นก็คือแบงก์กรีซแบงก์ฝรั่งเศสนั่นเองนะครับโดยที่เงินที่กรีซทำตามโปรแกรมกู้มาไม่ได้เอาไปใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจของกรีซแต่ประการใดแล้วกรีซจะฟื้นได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเองเขาถึงไม่เห็นด้วย กับ ดีลหรือว่ามาตรการที่จะตกลงกันในช่วง5เดือนก่อนที่ผ่านมา ประการที่2นะครับเขาบอกว่าประการนี้เรื่องเป็นสำคัญนะครับเขาบอกว่าเยอรมันนี่ต้องการบีบบี้ให้กรีซออกจากเขตยูโรโซนหรือพูดง่ายว่าเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อให้เป็นตัวอย่าง กับฝรั่งเศสนะครับคือทางเยอรมันส่งสัญญาณให้กับฝรั่งเศสบอกว่าประเทศใดก็ตามที่อยู่ในเขตยูโรโซนต้องปฏิบัติตามกฎกติกาต้องมีวินัยทางด้านการเงินการคลังถ้าไม่มีวินัยการเงินการคลังก็จะเป็นแบบกรีซ และอย่าได้หวังเลยนะว่าหนึ่งจะได้ลดหนี้อย่าได้หวังเลยนะว่าจะได้ความเห็นใจจากเจ้าหนี้และอย่าได้หวังเลยว่าคิดว่าออกไปแล้วจะรอดเพราะว่าหนึ่งระบบแบงก์อย่างที่กรีซ ได้เจอมานะจะถูกถอนเงินจนกระทั่ง ไม่เหลือเงินในตู้เซฟหรือว่าอยู่ไม่ได้และก็จะทำให้เกิดจลาจลปัญหาภายในปัญหาสังคมปัญหาการเมืองอันนำไปสู่อาจจะมีการปฏิวัติภายในนะเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองได้ลองดูสิกล้าหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ทางเยอรมันบีบรัฐกรีซมาตลอด
ค่ะก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเราเพิ่งจะ ได้ฟังข่าวกันในช่วงเช้าที่บ้านเรานี่เองว่า ทางเจ้าหนี้ใหญ่เนี่ยคือเยอรมันเนี่ยจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยแล้วก็ยื่นเส้นตายว่าภายในวันที่15กรกฎาคมเนี่ยรัฐสภาของกรีซเนี่ยจะต้อง รับรองในกฎหมายว่าจะทำตามเงื่อนไขเนี่ยที่มีการเซ็นสัญญาในแผนเงินกู้เนี่ยฉบับใหม่นี้ให้อย่างชัดเจนซึ่งก็จะกำหนดแนวทางที่และตารางเวลาที่ชัดเจนว่ารัฐบาลกรีซจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างเนี่ยทางเยอรมันถึงจะยินยอมนั่นข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ในเงื่อนไขนี้เนี่ยทางเยอรมันโดยนางแองเกลาเมอร์เคิลเองเนี่ยนายกรัฐมนตรีของเยอรมันเนี่ยก็ยื่นคำขาดเลยว่าถ้าไม่มีข้อตกลงจากกรีซในเรื่องนี้ยอมรับในเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็น่าที่จะให้กรีซเนี่ยได้ออกจากยูโรโซนไปชั่วคราวเพื่อที่จะไปหาทางฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ มั่นคงมากขึ้นแล้วจะได้กลับเข้ามาใหม่ซึ่งตรงนี้เองที่มีสื่อของสหรัฐ อย่างเช่น Wall Street Journal บอกว่าข่าวนี้เนี่ยถูกลีกออกมาก่อนที่ จะมีผลสรุปใดๆจากที่ประชุมผู้นำของยูโรโซนเนี่ยทำให้ เกิดการบีบคั้นให้ต้องมีการเร่งตัดสินใจก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามไปมากกว่านี้นี่เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือออกมาจากข่าวช่วงเช้าที่เราได้ยินได้ฟังกันแต่ที่แน่ๆก็คือว่าพอข่าวอันนี้ออกมาเนี่ยปรากฏว่าหุ้นขึ้นกันยกใหญ่เลยในยุโรปโดยเฉพาะในฝรั่งเศสในเยอรมันเนี่ยขึ้นไป
ครับ
1.5% กว่านะคะที่อังกฤษก็ขึ้นไปเกือบ 1%
ครับ
นะคะ
แต่ผมคิดว่านายอเล็กซิส ซีพรัสเนี่ยเวลาเดินทางกลับไปยังกรุงเอเธนส์เนี่ยต้องเจอศึกหนักแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ไหนจะต้องคุยกับพรรคพวกพรรคร่วมรัฐบาล ไหนจะต้องคุยกับฝ่ายค้านสสคนอื่นๆนะครับในสภาของกรีซจะต้องโหวตได้ผ่าน ไหน จะต้องแหมออกไป ทำความเข้าใจกับประชาชนชาวกรีซผ่านทีวีอีกรอบหนึ่งนะ
ค่ะ
คงต้องพูดกันอีกรอบหนึ่ง แล้วประชาชนชาวกรีกเนี่ยจะยอมรับได้เหรอหลังจากที่มีการโหวต ลงประชามตินะครับในวันที่5กรกฎาคมที่ผ่านมาให้คะแนนท่วมท้นนะครับ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อ 39% ไม่เห็นด้วยแผนมหาโหดของเจ้าหนี้ ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ก็ พูดง่ายว่า นายอเล็กซิส ซิพรัสกลับไปจะเจอศึกใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ศึกนี้อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองภายในและอาจจะนำไปสู่การที่เขาจะต้องสูญเสีย ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นดีลนี้ถือว่าเป็นดีลเดิมพันตำแหน่งผู้นำ ของนายอเล็กซิส ซิพรัสเลยทีเดียวครับคุณวัชรา
ค่ะก็เป็นไปได้นะคะว่าทางการเมืองนอกสภาเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าการเมืองในสภาเพราะว่า ในสภาเองเนี่ยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราคงจำกันได้ว่าได้โหวตรับรองที่จะให้รัฐบาลเนี่ยไปเสนอแผนเพื่อที่จะ ขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วก็ของ นำเงินกู้บางส่วนเนี่ยมาฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าการเมืองนอกสภาเนี่ยอย่างที่เรา ติดตามกันมาตลอดก็คือว่าผลประชามติออกมาอย่างหนึ่งก็คือให้เจรจาใหม่และก็ไม่ยอมรับ แผนการช่วยเหลือจากต่างประเทศแต่นี่รัฐบาลไปยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานภาพของรัฐบาลในวันนี้ในสภาอาจจะผ่านด้วย มติที่เฉียดฉิวแต่ที่สุดแล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีอเล็กซิส ซีปลัสเนี่ยจะรับผิดชอบต่อประชาชนชาวกรีซอย่างไงแล้วก็จะบอกให้ประชาชนชาวกรีซเนี่ยได้เข้าใจยังไงว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเงินกู้ที่ได้มาจำนวนเพิ่มขึ้นก็ทำให้กรีซเนี่ยก่อหนี้เพิ่มขึ้นอยู่นั่นเองในขณะที่แผนการชำระหนี้ของกรีซเนี่ยยังจะต้องชำระคืนเจ้าหนี้ไปอีก40หรือ50ปีก็ยังไม่ทราบ นะคะนี่คือ
โดยที่ไม่มีการผ่อนปรนนะคุณวัชรา
ภาระใหญ่แล้วก็ยังไม่มีเงื่อนไขเลยว่าจะมีการ haircut เท่าไหร่แถมอย่างที่คุณธนงบอกว่าสินทรัพย์เนี่ยที่ได้มาจากการขาย รัฐวิสาหกิจก็ตามการแปรรูปรัฐวิสาหกิจก็ตามเหล่านี้เนี่ยจะต้องถูกโอนไปอยู่ในระบบบัญชีของกองทุนที่เป็นอิสระภายนอกประเทศนั่นหมายถึงว่าคนกรีซก็จะไม่ได้ประโยชน์จากส่วนนี้นอกจากว่าเงินที่ขายได้นี้คือหลักประกันสำหรับเจ้าหนี้ค่ะ
ครับก่อนที่จะจบรายการเรามาสำรวจดู ภาวะหุ้นของตลาดหุ้นจีนหน่อยว่ามีการฟื้นตัวไหมจากการแทรกแซงจากทางการจีนนะครับในความพยายามที่จะอุ้มตลาดหุ้นจีนใน ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าหุ้นจีนวันพฤหัสวันศุกร์มีการเด้งขึ้นมานะครับหลังจากที่ทางการจีนเนี่ยเข้มนะครับอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไป มีการให้พวกโบรกเกอร์พวกกองทุนอะไรต่างๆทั้งหลายลงขันกันเพื่อจะอุ้มตลาดและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าห้ามไม่ให้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่ถือเกิน 5% นะครับขายหุ้นเป็นเวลา 6 เดือนนะครับทางตำรวจก็ Police นะครับเข้าไปคุมเลยดูใครทำ short sell บ้างใครทำผิดกฎหมายบ้างใคร สั่งขายหุ้นในปริมาณที่มากๆโดยที่ไม่มีเหตุที่ ชัดเจน
ค่ะ
มากนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นวันนี้ก็มีการดีดขึ้นใช่ไหมครับทั้งตลาดฮ่องกงตลาดเซินเจิ้นแล้วรวมทั้ง
ค่ะ
ตลาดเซี่ยงไฮ้ทำให้บรรยากาศของการ เทรดหุ้นวันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียต่างก็ ขานรับว่าดีขึ้นรู้สึกว่าอาจจะมีการประเมินกันเหมือนกันนะว่าดีลของกรีซเนี่ยอาจจะผ่านนะครับคุณวัชราก็เลยทำให้ตลาดหุ้นมีการ ดีดตัวขึ้นในแดนบวกส่วนมากนะครับในวันนี้นะครับสำหรับตลาดหลักๆของโลกครับ
ค่ะการแทรกแซงของรัฐบาลจีนและก็ธนาคารชาติของจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนคลายนโยบายการเงินอัดฉีดสภาพคล่องทางการเงินเข้าไปสู่ตลาดเงินระยะสั้นเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงเนี่ยตลาดหุ้นไม่ให้ ทรุดลงมากกว่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องที่เราทราบกันว่าตลาดหุ้นของจีนเนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปอย่างร้อนแรงแล้วก็วูบวาบมากเลยแล้วก็โดยเฉพาะฟองสบู่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตขึ้นมาถึง 150% พร้อมๆกับการที่คนจีนเองเนี่ยเข้ามาเปิดบัญชีซื้อขายหุ้น เห็นว่าทางการของตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยบอกว่า Margin Loan เนี่ยของคนจีนเนี่ยซึ่งมีอยู่ถึงเกือบ100ล้านคนเนี่ยนะคะมีอยู่ถึง 1.05 ล้าน
หยวน
ล้านหยวนหรือประมาณสัก 200,000 ล้านหยวน200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เป็นนี่คือตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ถึง 123% ในช่วงที่ผ่านมานี่เองแสดงให้เห็นว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นฟองสบู่มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งทางการเนี่ยพยายามเข้ามาพยุงและการขยักที่จะไม่ให้ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยทรุดตัวลงไปมากกว่านี้เนี่ยจะได้ผลในระยะปานกลางหรือเปล่าเนี่ยเราคงต้องจับตาดูว่าหุ้น 1,400 กว่าบริษัทที่ขอหยุดพักการซื้อขายเนี่ยถ้ากลับมาเปิดตลาดแล้วเนี่ยจะมีเสถียรภาพแค่ไหนคะ
ครับก็เป็นว่าทางการจีนในขณะนี้ต้องการให้หุ้นจีนนะครับอยู่ในระหว่าง 3,000 ถึง 4,000 นะครับสำหรับตลาดเซี่ยงไฮ้แล้วก็ส่วนกรีซ ก็เป็นภาระหนักของนายอเล็กซิส ซิพรัสที่จะต้องเดินทางกลับไปเอเธนส์เพื่อไปเผชิญหน้ากับประชาชนบอกความจริงว่าทำไมถึงได้ตกลงกับเจ้าหนี้อย่างนี้ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย